สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เฟิร์นมาอัด pickacard นะคะ ในหัวข้อ เราควรปรับตัวยังไงเมื่อเจอสถานการณ์ social distancing ในตอนนี้นะคะ เฟิร์นมีไพ่มาให้เลือก 4 กองนะคะ กองที่ 1 กองที่ 2 กองที่ 3 และกองที่ 4 โอเค ให้ตั้งคำถามนี้ในใจเนาะ ตั้งสมาธิแล้วก็เลือกกองไพ่ไม่ต้องซีเรียสนะ แบบเอากองไพ่ที่เราสะดุดตาที่สุดนะคะ ไพ่กองที่ 1 นะคะ อันนี้เนาะ โอเค ไพ่ที่ได้นะคะ มี The Moon Wheel of Fortune แล้วก็ King of Wands นะคะ ไพ่เนี่ยแนะนำว่า ให้เราอะมองว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นตอนนี้นะคะ มันคือสิ่งที่เราอะนอก เหนือการควบคุม ไม่มีใครคิดว่ามันจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนาะ รวมถึงแบบว่า มันเป็นสิ่งที่ ธรรมชาติหรือจักรวาล มันทำให้เกิดขึ้น แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเนี้ยเฟิร์นมองว่าทุกคนอ่ะจะได้เรียนรู้เป็นบทเรียนว่าเฮ้ยต่อไปอนาคตอ่ะเราต้องวางแผนยังไง ถ้ามันเกิดมีเหตุการณ์แบบประมาณนี้ที่เราไม่คาดคิดขึ้นมา เราจะต้องมี backup plan ยังไง มีแผนสำรองยังไง เพื่อให้ คนข้างหลังเราหรือครอบครัวหรือคนที่เรารักอะนะคะ ให้ใช้ชีวิตอยู่ได้นะคะ เราอะเป็นมนุษย์สังคมที่ต้องรู้จักปรับตัว ทีเนี้ยไพ่อะขึ้นมาเรื่องเกี่ยวกับด้านของอารมณ์ด้วย คือตอนเนี้ยที่เราอยู่บ้านหรือว่าเราไม่ได้เจอเพื่อน เราไม่ได้แบบไปไหนถูกแบบว่าเคอร์ฟิวเวลาอะไรเงี้ยนะ บางคนก็รู้สึกแบบอึดอัด แล้วก็เริ่มแบบว่าจะไม่ไหวแล้ว เริ่มแบบ เหมือนมีอารมณ์เหวี่ยงในบางคนแบบไบโพล่าอะไรเงี้ย คนที่ออกจากบ้านตลอดเป็นคนเฮฮาปาร์ตี้ตลอด แต่พอแบบไม่ได้ทำอะไรอย่างที่เราแบบ ต้องการ ไม่ได้แบบไป hang out กับเพื่อน ไม่ได้ไปทำเล็บ ไม่ได้ไปทำผม ไม่ได้ไปนวดหรืออะไรเงี้ย เหมือนเดิมไม่ปกติประมาณนี้ นะคะ งั้นเดี๋ยวเฟิร์นขอเปิดไพ่เพิ่มหน่อยว่าแล้วตอนนี้ตัวคุณเป็นยังไง คือไพ่อะออกมาแนะนำว่าให้เราอะพยายามมอง คือด้วยไพ่ใบนี้นะคะ เป็นหลักเลยก็คือให้เราพยายามมองว่าสิ่งเนี้ยมันเหนือการควบคุมและทุกคนต้องเจอ ไม่ว่าจะ เป็นใครในสังคมก็คือเจอปัญหาเดียวกันทั้งนั้นนะคะ ให้เราอดทนหน่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่าทุกคนก็เจอเหมือนกัน ตอนนี้คุณรู้สึกว่า คุณต้องเยียวยาตัวเองหาอะไรที่แบบว่าจะเข้ามา support สถานการณ์ตรงนี้หรือว่า ไลฟ์สไตล์ตอนนี้ของคุณให้มันแบบว่า ผ่านพ้นไปได้ให้มันอยู่กับสถานการณ์ตอนนี้ได้นะคะ แล้วก็โอเคมาดูไพ่ Oracle ไพ่แนะนำที่เฟิร์นเปิดไว้นะคะ เขาบอกว่า I find deeper meaning and personal growth amid the discomfort ก็คือ เหตุการณ์เนี้ยทำให้เราอะเข้าใจถึง สัจธรรมหรืออะไรในโลกมากขึ้น บางทีเราอาจจะละเลยไป แล้วก็ เหตุการณ์เนี้ยบทเรียนเนี้ยมันทำให้เราอะ โตขึ้นแล้วก็มีมุมมองอะไรที่มัน เป็นผู้ใหญ่ขึ้นนะคะ จากบทเรียน ที่ทำให้เราอึดอัดหรือว่าไม่เป็นตัวเองในตอนนี้ สถานการณ์นี้ที่เราแบบ อาจจะไม่ได้ทำอะไรได้ทุกอย่างตามใจเราเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ความอิสระอะไรเงี้ยมันไม่มีนะ มันกลายเป็นแบบว่าเราต้องอยู่ในพื้นที่ที่ เป็นกฎหรือเป็นอะไรในการที่ จะต้องรับผิดชอบต่อสังคมนะคะ อันนี้คือคร่าวๆค่ะ สรุปก็คือไพ่กองนี้นะคะ เขาบอกว่าให้คุณมองว่ามันเป็นสัจธรรมอะไรที่มันเหนือการควบคุมเราไปเข้าไปควบคุมหรือไปแก้ไขสถานการณ์เนี้ยเองไม่ได้ด้วยตัวเรา คือมันเป็นปัญหาที่ ทั่วโลกมันเป็นปัญหาใหญ่มากที่ทุกคนต้องเจอนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะต้องปรับตัวแล้วก็ แค่มาคิดว่ามันได้อะไรจากบทเรียนนี้นะคะ เพื่อที่จะทำให้เราอะวางแผนอนาคต เวลาเจอปัญหาอื่นๆเข้ามาต่อไป เฟิร์นมองว่าคนกองนี้จะทำให้เหตุการณ์เนี้ยจะทำให้คุณโตเป็นผู้ใหญ่ขึ้น แล้วก็มองอะไรที่มันเป็นอนาคต เป็นแผน backup plan มากขึ้นนะคะ โอเค เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ไพ่กองที่2ค่ะ คนที่เลือกสำรับนี้นะ คุณได้ไพ่8เหรียญ The High Priestess Nine of Swords ไพ่แนะนำให้คุณปรับตัวโดยการที่หาอะไรงานอดิเรกทำ อาจจะเป็นงานที่เราอ่ะ ฝันว่าอยากจะทำมานานและ แล้วก็ไม่เคยได้ทำนะคะ แล้วก็หรือว่าเป็นอะไรที่เราชอบ เป็นงานฝีมือ เป็นอะไรที่เราถนัด หรือจะเป็นการหาหนังสือเล่มโปรด หรือว่า เดินเข้าไปร้านหนังสือแล้วก็หยิบหนังสือมาสักเล่มนึง หรือว่าหนังสือเก่าๆในบ้านก็ได้ที่เราเคยมีไว้ อาจจะหยิบมันขึ้นมาเปิดอีกครั้งนึงก็ได้นะ เป็นการทำให้เราแบบ ไม่ฟุ้งซ่าน เอางี้ดีกว่า เพราะว่าไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่ เริ่มจะเก็บกดแล้ว กับสถานการณ์นี้นะคะ ก็จริงๆอ่ะบางคนอ่ะอาจจะใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ อะไรก็ได้ที่มันอาจจะทำให้สร้างรายได้ให้คุณตอนนี้ก็ได้นะ ซึ่งมันเป็นงานที่คุณแบบถนัดอยู่แล้ว อาจจะเป็นงาน handcraft ต่างๆนะคะเฟิร์นเปิดไพ่เพิ่มให้ดีกว่าว่าตอนนี้คุณ เป็นยังไงบ้างกับสถานการณ์ social distancing ตอนนี้นะคะ เฟิร์นเปิดไพ่เพิ่มให้นะ ว่าเป็นยังไง บ้างตอนนี้เราเป็นยังไง กับสถานการณ์ตอนนี้นะ คุณรู้สึกว่าคุณต้องอดทนแล้วก็ต้อง balance พยายามปรับตัวมากๆ ตัวคุณเองก็อยากจะออกไปสังสรรค์ไปเจอเพื่อนฝูงมากๆแล้วนะคะ แต่ว่ามันไปไม่ได้คุณก็เลยต้องแบบอาจจะต้อง มีการสื่อสารผ่านโซเชียลแทนเฟิร์นมองว่าคนที่เลือกกองนี้จริงๆแล้วคุณก็พยายามปรับตัวอยู่แหละนะคะไพ่ Oracle ที่เฟิร์นเปิดไว้นะสำหรับกองนี้เขาบอกว่า I do whatever it takes to get closer to consciousness คือไพ่กองเนี้ยเฟิร์นมองว่าให้คุณอะเอาสถานการณ์เนี้ยที่มันยากลำบากตอนเนี้ย เป็นการที่ทำให้เราอะ เข้าสู่หรือรับรู้มีสติอยู่กับปัจจุบันนะคะแล้วก็มองอะไรที่มันเป็นปัจจุบันก็จะแก้ไขตรงนั้นได้โดยอย่างเช่นที่เราแบบหาอะไรทำหรือว่ากลับมามองอยู่กับปัจจุบันให้มากที่สุดนะคะยอมรับความจริงยอมรับสถานการณ์ปัจจุบันแล้วค่อยๆปรับค่อยๆแก้ค่อยๆปรับตัวไปนะคะอันนี้คือสำหรับคนที่เลือกกองที่2ที่ไพ่แนะนำนะคะก็คือให้คุณอยู่กับปัจจุบันแล้วก็พยายามหาสิ่งที่ชอบหางานอดิเรกหรือว่าอะไรก็ได้ที่คุณถนัดทำให้มันเกิดประโยชน์ขึ้นมาในตอนนี้อะไรที่คุณ เคยคิดไว้เรื่องการเรียนออนไลน์หรือว่าทำอะไรที่คุณชอบกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ย ให้ลองหามาทำตอนนี้เป็นเวลาที่ดีค่ะ มาต่อกันที่ไพ่กองที่3นะคะสำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่3อันนี้ ไพ่นะ6เหรียญ The Hermit แล้วก็ The Emperor เฟิร์นมองว่าไพ่กองเนี้ยค่ะเขาแนะนำให้คุณปรับตัวโดยการที่ คุณควรจะมองคนรอบข้างคนที่เขายากลำบากกว่าเราในสถานการณ์ตอนนี้ไม่ใช่คุณคนเดียวที่เจอปัญหานี้นะ แล้วก็ยังมีคนที่ยากลำบากกว่าเราคนที่เขาไม่มีมาสใส่ไม่มีแอลกอฮอล์ใช้หรือว่า ตกงานโดนลดเงินเดือนหรืออะไรต่างๆคือให้มองว่าสถานการณ์เนี้ยยังมีคนที่ยากลำบากกว่าเราและอีกอย่างหนึ่งที่เขาแนะนำนะคะก็คือให้เราอะทำบุญ ให้ ถือสถานการณ์ตอนนี้ มองถึงเพื่อนเพื่อนในสังคมคนรอบข้างหรือว่าคนที่เขาตกทุกข์ได้ยากอาจจะเป็นการบริจาคเล็กๆน้อยๆการโอนเงินช่วยเหลือต่างๆอย่างก่อนหน้านี้จะมีการที่แบบ ทำ challenge ใน IG ใช่ไหมที่แบบว่าโอนเงินไปช่วยโรงพยาบาลหรือว่าอะไรแบบเนี้ยคือคนละเล็กคนละน้อยในที่ไม่ได้เหนือบ่ากว่าแรงแบบคนละ20 50อะไรเงี้ยคือถ้าทุกคนช่วยกันคือมันก็เป็นเงินที่แบบก้อนใหญ่มากๆแล้วคือไพ่กองเนี้ยเขาเน้นไปทางที่แบบว่าให้เรามองคนรอบข้าง หันมาสนใจ take care เพื่อนมนุษย์หรือว่าคนในครอบครัวที่อยู่รอบตัวเราที่เขาแบบลำบากกว่าเราเราอย่าคิดในมุมของเราคนเดียวค่ะให้เรามองกว้างๆถึงคนอื่นด้วยทีนี้มาเปิดไพ่เพิ่มบ้างนะคะว่า สถานการณ์ตอนนี้คุณเป็นยังไงบ้างคุณรู้สึก suffer ยังไงแค่ไหนนะ คุณรู้สึกว่าโอ้มันอึดอัดมากเลยเมื่อไหร่มันจะผ่านสถานการณ์นี้ไปได้สักทีเมื่อไหร่เหตุการณ์นี้มันจะจบลงนะคะ มีไพ่ใบนี้แล้วก็ไพ่เด็ดขึ้นมาด้วยนะคุณมองว่าเฮ้ยมันแบบจะไม่ไหวแล้วนะอะไรเงี้ยทำไมมันถึงต้องมีเรื่องแบบนี้เราเมื่อไหร่แบบเหตุการณ์แบบนี้มันจะจบลงสักทีทุกอย่างเมื่อไหร่มันจะกลับมาสู่สถานการณ์ปกติสักทีนะคะอันนี้คือสิ่งที่คุณคิด ทีเนี้ยไพ่ Oracle ที่เฟิร์นเปิดไว้นะคะเขาบอกว่า Thank you universe for helping me see beyond the limit of fear. Thank you for expanding my perception so that I can see what is of the highest good. ก็คืออย่างที่เฟิร์นบอกว่าให้เรามองว่าสถานการณ์เนี้ยมันมีคนที่แบบยากลำบากกว่าเราต้องเยอะ เหตุการณ์เนี้ยที่จักรวาลหรือว่าธรรมชาติที่ทำให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาที่มันแบบ out of control ของคนทั้งโลกอะนะ มันทำให้ทุกคนหวาดระแวงแต่ว่าให้ขอบคุณสถานการณ์นี้นะที่มันทำให้เราอะมีมุมมองที่กว้างขึ้น ในการที่ จะเห็นใจคนอื่นหรือว่า มองไปถึงคนอื่นนอกจากแค่ คิดถึงแค่ตัวเราอย่างเดียวอันนี้คือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกและให้คุณปรับ ความคิดมุมมองนะคะไพ่สำรับที่4นะคะ โอเค มาดูไพ่กัน ไพ่ Strength The Lovers Queen of Wands ไพ่ใบเนี้ยเฟิร์นมองว่า เขาอะแนะนำให้คุณอะมองว่าเหตุการณ์เนี้ยมันก็ดีนะที่ ระยะห่างระยะทางเนี่ยมันทำให้เราอะแบบถึงมันจะทำให้เรากับคนรักอะมีระยะไกลกันไม่ได้เจอกันไม่ได้แบบอาจจะไม่ได้แสดงความรักกอดหอมหรือแบบอะไรที่มันใกล้ชิดกันได้ในสถานการณ์ตอนนี้นะคะให้คุณอดทนหน่อยค่ะแล้วก็ให้มองว่าสถานการณ์นี้ให้มันมองในอีกมุมหนึ่งว่ามันก็ทำให้เรากับคนรักเราอะ มี passion ต่อกันมากขึ้นนะกับการที่มีระยะห่างทำให้เราแบบมีแรงดึงดูดเข้าหากันมากขึ้นในสถานการณ์แบบนี้นะคะ โอเคเฟิร์นจะเปิดไพ่เพิ่มว่าแล้วคุณรู้สึกยังไงบ้างตอนนี้คุณ suffer แค่ไหนคะคนที่เลือกไพ่กองนี้ อ๋อสำหรับคนโสด คุณบอกว่าเอ้ยเราไม่ได้มีคนรักอ่ะ คนรักในที่นี้ถ้าคุณเป็นคนโสดก็อาจจะหมายถึงพ่อแม่ครอบครัวหรือว่าเพื่อนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะเป็น คนที่คุณรักคนที่อยู่รอบตัวคุณนะคะ โอ๊ย ไพ่เขากระเด็นออกมาคุณอยากมี feel กอดมี feel แบบใกล้ชิดแต่ว่าตอนนี้มันทำไม่ได้นะคะแล้วเมื่อไหร่มันจะเป็นแบบนั้นล่ะเมื่อไหร่มันจะได้แบบ มีบรรยากาศแบบเดิมๆกลับมาคุณรู้สึกแบบนั้นนะคะ ทีเนี้ยไพ่แนะนำว่า I am a spirit having a human experience and I'm here to get closer to love ไพ่กองนี้นะคะคือมันเน้นไปเรื่องของความสัมพันธ์ของคนรักมากมากกว่าไพ่พูดถึงแนวนั้นนะคะ การปรับตัวยังไงกับ socialdistancing กับคนที่เลือกกองนี้ก็คือเฟิร์นมองว่าให้คุณมองว่าเฮ้ยมันก็เป็นให้มองไปในมุมบวกค่ะว่ามันก็เป็นข้อดีเหมือนกันนะที่ ทำให้เราอะระยะทางอาจจะมาเป็น มาช่วยพิสูจน์ว่าเรากับคนรักอะก็ยังรักกันแล้วก็ ทำให้เหตุการณ์นี้มันทำให้ความสัมพันธ์ของคุณอะแน่นแฟ้นขึ้นนะคะถ้าทุกอย่างมันกลับมาปกติแล้วหรืออะไรแล้วอะเฟิร์นมองว่าความสัมพันธ์อะมันจะกลับมาแน่นแฟ้นมี passion ต่อกันมากมากขึ้นนะคะด้วยระยะห่างตอนนี้มันทำให้คุณแบบโหยหากันและกันประมาณนั้นนะคะอันนี้คือ เรื่องราวของคนสำหรับไพ่เลือกกองที่4ค่ะโอเคเดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามกันนะคะ